สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน EP ที่ 166 นะคะ วันนี้เรามีประชุมนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลิกช้าอีกแล้วนะคุณลูกค้า ตอนนี้กลับมาสู่ในภาวะปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลงคลิประหว่าง 1 ทุ่มไม่เกิน 3 ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าที่รอดูต้องขออภัยจริงๆนะคะ แต่เราจะพยายามมาให้เจอลูกค้าทุกวันนะคะ มาลงคลิปให้ลูกค้าชมทุกวันนะคะ วันนี้เรามีเสื้อสาวอวบนะคะ ราคาตั้งแต่ 50 บาทนะคะ ไปจนถึง 100 บาท มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ แล้วก็มีตัวที่นาวใส่นี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลย ขออนุญาต present ตัวที่นาวใส่นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้รอบอก 54 56 ค่ะ ตัวแม่ค้านะคะ อกจะอยู่ที่ 38 40 เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่อยากได้แบบเป็น oversize แล้วก็ใส่ทรงประมาณนาวเนี่ย F ตัวนี้มาได้นะคะ F เป็นเสื้อแม่ค้านะ คุณลูกค้าอารมณ์แบบว่า mini dress เลย นาวสูง 164 นะ สูง 164 นะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบตัวที่นาวใส่นะคะ สามารถ F มาเป็นเสื้อแม่ค้านะ อก 54 56 ใส่ได้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้รายการละ 50 บาทนะคะ F เสื้อแม่ค้ามา 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายการที่ 1 ใน EP ที่ 166 วันนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตจัดสถานที่ไปพร้อมกัน คุณลูกค้าขาตัวนี้รายการที่ 1 นะคะ เนี่ยเสื้อเขาเป็นทรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้ารอบอกจะอยู่ที่ 42 44 รายการที่อก 42 44 ความยาว 27 อก 42 44 ยาว 27 เป็นไม่ได้ระบุว่าเป็นผ้าอะไรนะคุณลูกค้านะ อก 42 44 ยาว 27 เพราะนั้นลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 50 บาท รายการที่ 1 50 บาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ รอบอกของน้องน้องเป็นสีเทาเด้อรอบอก 40 42 นะคะ อก 40 42 ยาว 24 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังมีรอยเปื้อนเล็กน้อย น่าจะเป็นรอยอะไรอะเล็กน้อยนะคุณลูกค้าแบบน้อยจริงๆอะอาจจะลองเอาไปซักมันเป็นเหมือนคราบน้ำมันอะนิดๆหน่อยๆนะ ลองเอาไปฟอกสบู่ตัวนี้เราคิดว่าออกนะ อาจจะซักไม่สะอาดพอนะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 40 42 ยาว 24 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 2 ค่ะ เอาไป 50 บาทนะคะ รายการที่ 2 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 ตัวนี้ตัวใหญ่คุณลูกค้า ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 3XL ค่ะ รอบอก 54 56 เป็นคอถ่วงแบบนี้นะคะ แขนเป็นทรงนี้นะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คซิปก่อน ซิปนะคะ เป็นซิปหลอกๆ เอาไว้แต่งเก๋ๆนะ แต่สามารถรูดได้ทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ซิปไม่มีติดขัดเลยนะ คุณลูกค้านะ ซิปไม่ติดนะ สภาพดีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 3 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะของ Worthingtons นะคะ ตัวนี้รอบอก 48 50 ยาว 26 อก 48 50 ยาว 26 ตรงนี้มีการเอาแขนไปตัดนะคุณลูกค้าให้น้องเป็นแขน 3 ส่วน เนื่องจากว่าส่วนล่างของน้องเนี่ยมีตำหนินะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะตัดออกหมดเลยนะ ตัวนี้ขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะ เอาไว้ใส่เล่นใส่เป็นทางการก็ได้นะคะ เนื้อผ้าเขาจะยืดได้อีกนะคุณลูกค้าตัวนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบพิมพ์รายการที่ 4 ค่ะ 50 บาทนะ อก 48 50 นะคะ ตัวนี้อก 48 50 เดี๋ยวดูเนื้อผ้าใกล้ๆ ผ้าคือดีมากนะ จนเราต้องเอาไปซ่อมแหละคุณลูกค้า นะตัวนี้เราซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้คิดค่าซ่อมด้วย <laughs> เอาราคาตามนี้เลยอ่ะตัวนี้นะคะ รอบอก 48 50 ยาว 26 ลูกค้าท่านใดที่ชอบพิมพ์รายการที่ 4 ค่ะ 50 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 รายการที่5ทะแลนช่วงนี้มีแต่คอถ่วงนะคุณลูกค้า รอบอก 4244 ค่ะ ความยาว 26 อก 4244 ยาว 26 จริง ๆ มันน่าจะใหญ่ได้กับตรงด้านหน้าที่มันถ่วงออกมานะ แต่ว่านาวอ่ะวัดจากหน้าผ้าก็คือความตึงตรงนี้เขาได้ 4244 แต่จริงๆ ถ้าคุณลูกค้าที่มีรอบอกที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงอ่ะนาวว่าน่าจะใส่ได้ถึง 48อะค่ะ เพราะว่ามันใหญ่ตรงหน้าอกนะ คุณลูกค้าดูทรงเขา นะคะ ตัวนี้ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะ พิมพ์รายการที่ 5 นะคะ 80 บาท ดูแขนน้องเป็นทรงนี้นะคะ ตัวนี้ สวยนะลูกค้าสวยนะ อกนาววัดจากหน้าผ้า 42 44 ยาว 26 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 5 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 อก 40 42 อก 40 42 ความยาวอยู่ที่ 26 เป็นผ้าเลยอนผสมโพลีเอสเตอร์ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้คือสวยกริบทั้งตัวเลยค่ะ แต่ว่าน้องมีตำหนินะคะเดี๋ยวหนูให้ดูตำหนิก่อน ตำหนิคือตรงแขนน้องตรงนี้มีรอยเปื้อนในเนื้อผ้านะนาวไม่มั่นใจว่าซักออกไหม แต่ดูแล้วคราบนี้น่าจะรับซักไม่ออกนะคุณลูกค้า คือมันอยู่ในเนื้อผ้าเลยนะ มีแค่จุดนี้จุดเดียวค่ะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้ในตัวน้องนะ แขนประมาณ 5 ส่วนนะคะ ตัวนี้อก 40 42 ยาว 26 เป็นเลยอนผสมโพลี ลูกค้าท่านใดที่รับนะคะ เป็นของ Dress Brand Size L พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 6 นะคะ เอาไป 50 บาท วันนี้สีขาวจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 รายการที่ 7 รายการที่ 7 รอบอก 58 60 ยาว 34 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเขามีซับในนะคุณลูกค้า เป็นซับในแบบคล้ายๆผ้าเลยอนอะยืดได้อีกนะ เนี่ยนะ อก 58 60 ใส่ได้ ยาว 34 ผ้าโพลี ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 7 80 บาท ต่อไป เป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เดรสบาร์นะ ของเดรสบาร์เนี่ยจะบอกว่าเชิ้ตเขาอะผ้าสวยผ้าดีมากเลยนะคุณลูกค้านะ ตัวนี้รอบอก 44 46 ยาว 28 เป็นผ้าเลยอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ แขนเป็นแขน 5 ส่วนนะ 3-5 ส่วนแหละด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะตำหนิมีตรงนี้นิดหน่อย ก็คือมีรอยเปื้อนเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 8 80 บาท รายการที่ 8 80 บาท ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 นะคะ รอบอก 42 44 ความยาว 27 เป็นผ้าคอตตอน อก 42 44 ยาว 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ยี่ห้อซูซานบริสตอนนะ ตัวนี้ผ้าเขายืดได้อีกนะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ อก 42 44 ยาว 27 ผ้าคอตตอน พิมพ์รายการที่ 9 มา 50 บาทนะคะ รายการที่ 9 50 บาท ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 รอบอก 50 52 อก 50 52 ยาว 34 เป็นผ้าเลยอน ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะ สีเขาออกเป็นชมพูนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าโชว์แผ่นหลังนะ ตัวนี้เขามีตำหนิคือตรงนี้ค่ะ ผ้ามันหลุดนะ เพราะฉะนั้นเรามีการเย็บซ่อมให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้คุณยายซ่อมให้นะ ตัวนี้สวยแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอคุณลูกค้าที่รับได้ในตัวน้องนะคะ ตัวนี้เราขออนุญาตปล่อยรายการที่ 10 ตัวนี้อยู่ที่ 50 บาทนะคะ รายการที่ 10 50 บาท ต่อไปนะคะ ต่อไปเสื้อคอเต่าบอกแบบนี้เขาเรียกคอเต่าหรือเปล่า อก 54 56 ยาว 27 ค่ะ อก 54 56 ยาว 27 เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ สีม่วง อก 54 56 ยาว 27 ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 11 รายการที่ 11 เอาไป 50 บาท รายการที่ 11 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ ตัวนี้รอบอก 50 52 ยาว 25 เป็นผ้าคอตตอนผสมโพลี ตัวนี้ออกไปหลายรอบแล้วนะ มีสีส้มสีแดงนะ ล่าสุดนะได้สีขาวมา ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ ไซส์ 2XL นะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 12 80 บาทนะคะ สภาพดีเลยนะคะ รายการที่ 12 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ รอบอก 46 48 ยาว 28 เป็นผ้าคอตตอน อก 46 48 ยาว 28 ผ้าคอตตอน ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้สีเขาจะ drop ตรงรอบคอตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีลูกปัดหลุดตรงนี้ 1 เม็ด คุณลูกค้าจะต้องเอาไปเย็บเพิ่มนะ ไปเย็บเพิ่มนะคะนะยังไม่ได้ซ่อมให้ ก็ด้านหลังนะ ตัวนี้เอาไว้ใส่เล่นใส่อยู่บ้านใส่สบายๆนะ ผ้าคอตตอนนะคะ เนื้อผ้าเขาเป็นผ้าไม่ต้องรีด ซักแล้วสะบัดสะบัดใส่ได้เลยนะลูกค้า ตัวนี้รายการที่ 13 ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 50 บาท รายการที่ 13 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 รอบอก 50 52 ยาว 30 เป็นผ้าคอตตอนค่ะ อก 50 52 ยาว 30 เป็นผ้าคอตตอน ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเช็คก่อน ตรงนี้เหมือนเราเคยรีดมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ตรงคอเนี่ย คุณลูกค้าท่านใดที่สะดวกรีดสวยๆเนาะ ก็ไปคลี่ออกแล้วก็รีดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะมันรีดยากอยู่นะ อันนี้นะคะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 2XL 50 52 ยาว 30 ผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 14 เอาไป 50 บาท ต่อไปเป็นเสื้อยืดค่ะ เป็นเสื้อทรงสปอร์ตนะคะ คุณลูกค้า ด้านหลังมีแหวกข้างแบบนี้ด้วยเด้อ นี่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 48 50 ค่ะ อก 48 50 ความยาวอยู่ที่ 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดที่ชอบพิมพ์รายการที่ 15 เอาไป 50 บาทนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้นะคะ เสื้อแขนกุดนะคะ อกรายการที่ 16 นะคะ อก 58 60 อก 58 60 ยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ผ้ายืดนะคะ คุณลูกค้ายืดได้อีก ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 16 เอาไป 80 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 คุณลูกค้าขาอันนี้ผ้าแบบนุ่มสบายมากเลยผ้าเขาเด้งๆอย่างนี้นะ สีเขาออกเป็นสีเทานะคะ เป็นกระดุมคล้ายๆกระดุมไม้กระดุมกะลาหรือเปล่า มันแค่คล้ายนะ มันน่าจะเป็นพลาสติกมั้งอ่ะตัวนี้นะ รอบอกจะอยู่ที่ 52 54 นะคะ ยาว 28 เป็นผ้าคอตตอน อก 52 54 ยาว 28 ผ้าคอตตอน ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 17 เอาไป 50 บาท รายการที่ 17 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 18 นะคะ ตัวนี้ยี่ห้อคิมโรเจอร์ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ L ค่ะ รอบอก 46 48 ยาว 24 ผ้าคอตตอน อก 46 48 ยาว 24 ผ้าคอตตอน คุณลูกค้าดูจากสภาพนะ คอมีความหลวมนิดนึง แต่ว่าคือลายสวยลายดีอ่ะ เอาไว้ใส่เล่นอยู่บ้านใส่ไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะ รายการที่ 18 นะคะ ราคา 50 บาท พิมพ์รหัสสินค้ารายการที่ 18 เอาไป 50 บาท อันนี้นาวซักรีดอย่างดีเลย ซักครั้งแรกคือซักเครื่องนะ น้องจะมีคราบเหลืองตรงนี้นะ แต่พอแบบมันไม่สวยไงนะ ก็เลยไม่ได้มารีด นาวก็เลยเอาไปซักมืออีกรอบหนึ่งคุณลูกค้า ซักมืออีกรอบหนึ่งปรากฏว่าตัวเนี้ยตรงคราบเหลืองอ่ะมันหายไปอ่ะ เอาไปซักสบู่นะมันออกนะคะ คือดีมากเลย แต่คอน้องสภาพก็ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ แต่ไม่ได้น่าเกลียดนะ คุณลูกค้าใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าทรงแนวๆนิดนึงนะ พิมพ์รายการที่ 18 นะคะ ขออนุญาตปล่อย 50 บาท ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ รอบอกนะคะ 52 54 ความยาว 28 เป็นผ้าคอตตอน ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ตัวนี้สามีช่วยรีดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความกรีบความอะไรจะไม่ค่อยงามเท่านาวรีดเอง ลูกค้ามันจะไม่ค่อยเรียบนะ เขาช่วยทำงานนะ ต้องตบมือให้กับผู้ช่วยนะคะ คุณลูกค้า อย่างน้อยก็ไม่ต้องทำคนเดียวแล้วนะ ตัวนี้รายการที่ 19 ค่ะ ความยาว ความยาวอยู่ที่ 28 เป็นผ้าคอตตอนอก 52 54 ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 19 80 บาท ขออนุญาตถอยถอยถอยหน่อย ตัวต่อไปรายการที่ 20 ของวันนี้นะคะ เป็นกางเกงนาวมีกางเกงมาให้ดูวันละตัวแหละ จริง ๆ ตัวเนี้ยจะเอาไว้มาใส่เองนะคุณลูกค้า แต่ว่าลองเอามาปล่อยดูมานะเผื่อตลาดกางเกงจะเลิศนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นผ้าทรงนี้เลย สวยยืดยืดได้จริงๆนะคะ แต่ว่าผ้าเขาจะมีความบางนะ มีความบางลูกค้าจะต้องใส่ซับในนะ แต่คือสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากดูตรงขา ขาจุ่มแบบนี้ด้วยค่ะพี่น้องนี่ขาก็เป็นอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะขาเขาเป็นทรงนี้นะน่ารักมากเลยเดี๋ยวติดอะไรเนี่ยอ๋อตรงนี้รอยเปื้อนเฉยๆอ่ะดึงออกแล้วเนี่ยนะคะ คุณลูกค้าเขาจะเป็นทรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย ผ้าใกล้ๆจะเป็นผ้าริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้มันยืดได้นะ มันยืดได้ เดี๋ยวนาวดูก่อนแป๊บหนึ่งคือหุ่นเท่านาวอ่ะก็ใส่ได้หรือว่าใหญ่กว่านาวก็ใส่ได้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ไม่ใช่รอบอก เอวนะคะจะได้ 36 38 ค่ะ ส่วนสะโพกจะอยู่ที่ 52 นะมันยืดได้ถึง 52 เลยนะคุณลูกค้า แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 38 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่แบบว่าเอาไปใส่เก๋ๆก็ใส่ได้นะ ตัวนี้เราขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ตัวนี้ถ้าใครชอบพิมพ์รายการที่ 20 เอาไป 100 บาทนะ รายการที่ 20 101นะคะ คุณลูกค้าไม่รู้เห็นชัดไหมเดี๋ยวดึงขาออกมานิดหน่อย ไก่โพดบ่ขออนุญาตปล่อย101คือจากทรงของเขาอะนะ มันเก๋นะ ตัวนี้ทรงมันเก๋นะคะ ขออนุญาตปล่อย101เดี๋ยวนาจะมีกางเกงมาให้ดูอาทิตย์ละตัวแบบนี้แล้วกัน มีรอยเชือกหลุดอะเดี๋ยวนะ ขอตัดเสริมความงามให้น้องนิดนึงโอเค เคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่นะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ พิมพ์รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เอาไป 100 บาทนะคะ รายการที่ 20 100 บาทนะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้มันด้ายหลุดนี่เอง เดี๋ยวนะขอดูหน่อย เอางี้ตัวนี้นะขออนุญาตแก้ราคาใหม่นะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 20 นะคะ เอาไป 80 บาท ดมยาดมก่อนเดี๋ยวสิลืม เดี๋ยวขออนุญาตเขียนราคาไว้หน่อยนะจะลืม ตัวนี้นะปล่อย 20โมเมนต์20 รายการที่ 20 80 บาท 80 บาทนะคะ พิมพ์มาได้เลยรายการที่ 20 80 บาทค่ะ คุณลูกค้า วันนี้มีเสื้อให้ชมทั้งหมด เสื้อกับกางเกงนะ 20 ตัว แล้วก็ตัวที่นาวใส่นะ เสื้อแม่ค้านะ อก 54 56 ใส่ได้ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวนี้คือปล่อยในราคาถูกมากเลย เพราะว่ามันเป็นเสื้อล็อตเก่าที่นาวยังขายไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังตามหาเจ้าของไม่เจอนะคะ ขออนุญาตปล่อยน้องอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ก็คือราคาเท่าเดิมแหละ จากในคลิปแรกๆนะคะ คุณลูกค้าชอบตัวไหนสามารถสั่งสินค้ามาได้เลย โดยรายละเอียดการสั่งสินค้าเราจะปักไว้ใต้คลิปนี้ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ไม่สามารถติดต่อเราได้เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นไลน์ไม่ได้ เล่น Facebook ไม่เป็นนะคะ โทรเข้ามาได้เบอร์แม่ค้ายังจำเบอร์บ่ได้ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0951555706 นะคะ โทรเข้ามาจองกับลูกหลานไว้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวไหนเหลือนาจะเก็บไว้ให้นะคะ ถ้าลูกค้าโทรเข้ามานะคะ แล้วก็รายละเอียดสินค้านะคะ ชอบตัวไหนถามเข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ ตัวไหนที่ขายแล้วนาวก็จะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่ง F ไม่ทันไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวนาวจะมีเสื้อสวยๆ ราคาถูกมาให้คุณลูกค้าได้ชมเรื่อยๆนะคะ พูดเรื่องค่าส่งนะคะ ค่าส่งกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงิน จะเริ่มต้นอยู่ที่ 40 บาท กรณีเก็บปลายทางค่าส่งเริ่มต้นอยู่ที่ 50 บาท ชอบแบบไหน แจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะ สินค้าทุกตัวของร้านมะนาวแซ่บเป็นเสื้อผ้ามือสองผ่านการซักรีดแล้วก็ทำความสะอาดแล้ว โดยมะนาวแล้วก็ครอบครัวของนาวเองนะคะ คือทำเองทุกตัว มีให้ชมวันละ 20 ตัวนะคุณลูกค้านะ เพราะฉะนั้นแล้วขอคุณลูกค้าที่รับได้แล้วก็เข้าใจในผ้ามือสองนะคะ ตรงไหนที่มีตำหนินาวจะพยายามแจ้งคุณลูกค้าในทุกๆจุดที่เห็นนะคะ ในส่วนที่ผ่านตาต้องขออภัยลูกค้าจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแจ้งให้คุณลูกค้าทราบว่าเสื้อมือสองมันย่อมมีแบบตำหนิขุยรอยเปื้อนขนอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีอ่ะเราดูให้ละเอียดแล้ว แต่มันยังมีบางจุดที่ผ่านตาไปบ้าง เข้าใจสินค้าจริงๆ คุณลูกค้าก่อน F นะคะ แล้วก็ไซส์เสื้อนะคะ รายละเอียดฟังให้เรียบร้อยก่อน F สินค้า เดี๋ยวนาวขออนุญาตแจ้งรายละเอียดเรื่องการชมเสื้อก่อนเนาะเวลานาวส่งภาพไปยืนยันกับลูกค้านะนาวจะส่งเป็นรูปเสื้อเนี่ยหนึ่งตัว เสื้อหนึ่งตัวแบบนี้ แล้วก็นาวก็จะส่งเป็นป้ายแท็กแบบนี้ ไปให้คุณลูกค้า ก็คือเป็นรายละเอียดของสินค้านะ ก็คือเป็น EP ที่เท่าไหร่ รายการที่เท่าไหร่นะคะ รอบอกใส่ได้ถึงเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ ผ้าอะไร ถ้าตัวไหนที่ระบุว่าเป็นผ้าอะไร ตรงนี้นาวจะบอกลูกค้านะ เพราะว่าในเสื้อนะที่มันเป็นแบรนด์นะคะ ถ้าเขาไม่ตัดออกอะ่ะ มันจะมีระบุทุกตัวเลยว่าเป็นผ้าอะไร เพราะว่าผ้าเขาเป็นผ้าแบบผ้ายุโรป เป็นผ้าที่ผลิตจากโรงงานเขาจะระบุให้ว่าทำจากผ้าอะไรนะคะ คุณลูกค้านะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูรายละเอียดก่อน F นะ เพราะว่านาวกลัวเหลือเกินกลัวลูกค้าใส่ไม่ได้นะ ถ้า F ไปเผื่อเพื่อนเนี่ย F ไปได้เลยนะคะ นาวยินดีมากๆเลย ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยชมก็สามารถกดติดตามได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้นาวนะคะสำหรับวันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกัน ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวนาวจะไปรีดผ้าต่อในวันพรุ่งนี้นะคุณลูกค้าสำหรับวันพรุ่งนี้นะนาวทำเป็นวันต่อวัน แต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทำเสร็จลงคลิปให้ลูกค้า F เลยแบบนี้ค่ะ แต่นาวจะว่างเฉพาะช่วงเย็นเพราะว่าตัวนี้จะเป็นอาชีพเสริมนะคุณลูกค้า นาวมีงานประจำนะคะ ตัวนี้เป็นอาชีพเสริมพอให้ได้ค่าขนมค่านมค่าไฟในบ้าน ค่าใช้จ่ายเพิ่มในครอบครัวนะคะ คุณลูกค้า ยังไงก็ฝากสนับสนุนนาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ